สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริลล่าทีวีด้วยนะครับ คลิปนี้นะพี่จะบอกเลยว่าสอนรับไอเทมถาวรแบบจัดหนักจัดเต็มวันนี้เลยนะครับผมหรือวันนี้เท่านั้นก็ได้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเรามาดูนี่ครับมันมาแล้วนะครับกับชุดระดับตำนานนะครับผมกับ คอบบ้าไม่ใช่คอบบ้านะครับมันเป็นทางด้านของชุด Booyahday สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็คือสำหรับคนที่อยากรู้นะครับว่าหมดไปกี่เพชรต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับผมไม่จำกัดก็คือมันล็อก ไอ ดี ไว้แล้วก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับสามารถไปเลื่อนดูได้เลยมันมากบอกเลยสนุกมากเลยพี่สุ่มแบบโคตรโหดกระโดด เสียเพชรนะครับผม <laughs> อ่ามันสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับสีสีนะครับผมก็เลือกดูเอาชอบอันไหนก็เอาโอเคก็มานี่เลยเดี๋ยววันนี้เราจะมารับไอเทมถาวรกิจกรรม Booyahday นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลเลยไม่ว่าจะเป็นการอ่าหลายๆอย่างนะครับผมก็คือถามว่าฟรีไหมฟรีนะครับเพชรไม่เสียนะครับผมแต่อาจจะมีการเติมมั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไปนะครับผมก่อนอื่นเลยครับเรามาดูนี่ก่อนเลยนะครับผม อันนี้ที่จริงมันอยู่ในทางด้านของท่าทางของ Booyahday นะครับผมแต่เขาทำการ top up นะก็คือท่าเดาะลูกบอลนี้นะครับผมแล้วก็ นี่มีตัวแห่ออกมาพี่เรียกมันไอ้แห่เว้ยคือมันแห่หลายรอบเหลือเกินเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นการ top up ทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมเออ นี่เลยนี่สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วก็ยังมีทางด้านของเติม top up อีกนะครับผมสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับจะได้ทางด้านของ อ่าชิ้นส่วนตัวละครหรือชิ้นส่วนของความทรงจำทางด้านของรีออนนะครับผมก็คือวันนี้รับรีออนฟรีด้วยเดี๋ยวพี่สอนรับรีออนนะครับผมเป็นทางด้านของชุดเซตด้วยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ อ่าชิ้นส่วนของความทรงจำเก้าร้อยอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมก็ทำตามที่พี่บอกนะก็ทำตามถ้าคนที่เติมเพชรก็เติมเติมไปนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปลุยกันครับสำหรับคนที่อยากรับรีออนนะครับเข้าไปตรงกิจกรรม Booyahday นะครับผมเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยนี่เลยนะครับเข้าไปปุ๊บเลื่อนหานะครับแล้วก็กดอันบนสุดล็อกอินที่ยี่สิบกดรับรีออน เรียบร้อยนะครับได้รีออนมาแล้วดำบึดเลยนะครับผม
Responsibility is on my shoulder.
เออมันดำอยู่แล้วเว้ยเออผิวมันเป็นอย่างนี้โอเคไหม มาเราไปต่อกันนะครับผมก็คือได้มาแล้วใช่ไหมเราก็ใส่เสื้อใส่อะไรแล้วแต่ไปใส่ไปเลยนะครับผมนี่ใส่หัวด้วยเออทำไมหัวนี่มีวะ เยโดโคเท่โอเคนี่เลยประมาณนี้เลยนะครับผมก็ชุดก็ได้ฟรีนะครับผมก็เป็นการ top up แบบ easy มากแต่จะบอกตัวละครตัวนี้ขามันเสียข้างหนึ่งนะครับผมคือขาเขาใส่เหล็กข้างหนึ่งนะสังเกตดีๆนะเห็นปะเห็นปะ ขาเป็นหุ่นยนต์ข้างหนึ่งนะครับกับรีออนนะครับผมอ่าก็ช่างมันนะครับผมก็ประมาณนี้ Easter egg นิดหน่อยนะครับผมก็กดรับไปเลยกับท่าทางนี้นะครับผมก็คือการ top up สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรใช่ไหมอ่าถ้าจำไม่ผิดนะใช่ดิก็ประมาณนี้แหละเออเนี่ยเนี่ยก็กดรับไปเลยนี่เลยนะท่าทาง เออยังไม่จบเพียงเท่านั้นเดี๋ยวเราไปรับไอเทมถาวรอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวรีวิวทางด้านของตัวละครรีออนด้วยว่าใช้ยังไงนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม อ่า นี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นกิจกรรม อ่า login Booyah โง่ๆนะครับผมก็คือ <laughs> พี่ทำไมมันโง่อ่ะก็ก็ก็มันไม่ได้มีอะไรก็คือ login เฉยๆนะครับผมมามาดูทางด้านของฟื้นฟู เอช พี ห้า หน่วยถึงสิบ หน่วยก็คืออัพไปเรื่อยๆนะครับอัพไปยิ่งสูงยิ่งดีกับรีออนนะครับอัพไปเลยอัพไปอัพไปอัพอีกอัพอีกอ่าแต่เกิดใครไม่เล่นก็ไม่ต้องอัพสูงนะอัพแค่นี้พอนะครับผมก็เดี๋ยวบอกว่า passive มันก็คือมีอ่ากฎเกณฑ์ที่นิดหน่อยนะครับผมพี่ขอบอกเลยว่ามันก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงสำหรับอ่าแล้วแต่คนประยุกต์ใช้นะครับผมแต่ขอบอกว่าถ้าเกิดใครที่เล่น combo ก็คือเอาไป combo กับเอโรกได้นะครับผมเอออ่ะเดี๋ยวปลดล็อกช่องก่อนเดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่านะกับตัวละครตัวนี้นะอ่านี่นะครับผมก็ปลดล็อกไปเลยเงินเยอะดีอ่าตัวอะไรมั่งดีนะ carry ก่อนเลยขั้นแรกต้องขาดไม่ได้นะครับต่อไปก็น่าจะเป็นทางด้านของ อะไรดีมา แม็กชิมละกันหรือ วูบราหรือบูเลตเอ่อใครดีว่า สปีดรัชดาเมจอ่ะพี่คิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของแม็กชิมนะครับผมหรือไอตัวกินเห็ดนั่นเองนะครับผมอ่านี่จอมกินแหลกไม่รู้กินอะไรโหความเร็วพันเห็ดอ่าแล้วก็เอาใช้งานเอาเป็นอโรกแพนจิโอไปนะครับอแพนจิโออะไรเนี่ยโอเคไหมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโหหัวไฟ เท่จริงว่ะเท่จริงว่ะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวหาใส่แว่นดีไหมใส่นี่ไหม ไม่มันต้องใส่อย่างนี้ถึงจะเท่นะโอ้เท่ว่ะเท่จริงว่ะดุเกินดุเกินไม่เอาดุเกินเบาๆเบาๆพอเบาๆพออืม เอ๊ใส่อะไรไปดีนะแป๊บหนึ่งขอเสียเวลากันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมก็เมื่อกี้รับเมื่อกี้อย่างละหนึ่งสองสามสี่ห้าชุด เสื้อตัวละครโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมแป๊บหนึ่งเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอานี่สีเหลืองเท่จบจบเลยเดี๋ยวไปรีวิวกันดีกว่านะครับผมก็มานี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม เอ้ย ไปไม่ได้สิเดี๋ยวขอแลกของก่อนนะครับผมก็ทางด้านของ Booyahday นี่นะครับผมสามารถเปิดให้แลกแล้วสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ นี่เลยร้านค้าพรีเมียร์หรือพรีเมียอะไรก็แล้วแต่อ่านได้นะครับผมก็คือทำการแลกได้เลยแปดสิบ หกสิบนะครับผมบอกเลยสำหรับน้องๆผู้หญิงถูกใจสิ่งนี้แน่นอนสวยงามกันเลยทีเดียวเจ๊กีนนะครับพี่เรียกชุดนี้ว่าเจ๊กีนนะครับที่จริงเป็นทางด้านของอ่ากิจกรรมทางด้านของอะไรนะ Free Fire Max อะปลายๆอะอ่าชุดแม็กอะเออเนี่ยเขาแจกนะแต่ก็คือมาแจกคือมาแจกนี้แล้วก็นี่ skin บิ๊กฟุตโคตรเท่โคตรโดนบอกเลยดูดิสวยมากดูเออแจกฟรีด้วยนะดูดีดูดีดูดีดูโห skin รถนะครับผมก็ประมาณนี้เลยแลกให้หมดเลยนะครับทางด้านของของพรีเมียหรือพรีเมียก็ได้อ่านยังไงก็ได้เหมือนกันนะครับผมเออ นี่ชิวๆเลยชิวๆเลยแลกให้หมดเลยใส่ให้หยุดไอ้ใส่ไม่ต้องหยุดนะครับแลกไปให้หมดเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมก็ชิวๆไปเลยเออมาเดี๋ยวเราไปดูกันของสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปรีวิวทางด้านของรีออนนะครับขอเสียเวลาแป๊บหนึ่งรถชุดโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมรถก็สวยสวยด้วยอ่ะ โอเคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปรีวิวทางด้านของรีออนกันดีกว่าขอตัดไปตอนที่ skill มันใช้เลยนะครับผมอ่าเมื่อเราวิ่งไปต่อสู้หรือโดนยิงหรือทำอะไรเงี้ยแล้วหยุดนับหนึ่งถึงห้าวินะครับผม skill passive ของรีออนจะทำงานก็คือเพิ่มเลือดให้ยี่สิบนะครับเราต้องเราเราต้องโดนยิงหรือโดนโจมตีสักนิดนึงนะพี่แนะนำให้ใส่กับแพนชิโอนะครับผมมันจะเลือดเต็มเร็วนะบังบังบังโอ้โหล่วงแล้วล่วงเลยล่วงเลยล่วงเลยดิหนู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 จะชุบบ่หนูชุบบ่ชุบบ่ชุบบ่ ชุบบ่อ่ะดูนะเลือดเต็มนะดูนะ อ่ะมาคนนี้ปาระเบิดปุ๊บแต่การต่อสู้ยังไม่หยุดเพราะว่าพี่ยิงอยู่นะครับผมก็คือ passive จะไม่ทำงานนะครับต้องยิงให้ down หรือทำไงแล้วก็ยืนแป๊บหนึ่งอ่านหนึ่งสองสามเห็นไหมทำงานแล้วเห็นไหมครับผมเมื่อเราสิ้นสุดการต่อสู้นะครับผมก็จะทำงานแต่ตายก็คือไม่ได้ต่อสู้นะก็คือหยุดอ่ะตัวนั้นดาวฟื้นอ่ะเดี๋ยวยืนรอแป๊บนึงเนี่ยเนี่ยคือไม่ทำงานแล้วคือมันขึ้นรีให้แล้วนะครับผมอ้าวเรียบร้อยคนนี้เรียบร้อยดี นี่ต้องดูนะเดี๋ยวดูนะปื้อพัญญาแนะนำให้ใส่กับแอลโลกไปครับปั้งปั้งเรียบร้อยไปนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสิ้นสุดการต่อสู้ไม่รู้ว่ามี cooldown หรือเปล่ายังไม่ได้ละเอียดนะมาแล้วการเพิ่มเลือดโดยอีกวิธีหนึ่งเมื่อเลือดลดก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมเช่นโดนระเบิดต้ม เลือดเด้งนะครับผมดูดูไว้ ดึงดึงดึงอะไรประมาณเนี้ยแต่ยิ่งอัพสูงยิ่งดีนะครับอัพต่ำๆไม่ดีเท่าไหร่นะพี่คิดว่านะอ่ะดูดูระเบิดระเบิด ตั้ม เรียบร้อย เลือดจะเด้งนะแป๊บนึงนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับเลือดเด้งแล้วนะครับผมก็ passive เป็นอย่างนี้ในใส่กับเอโรพันยาหนึ่งกล่องฟรบปุ๊บเต็มหลอด มาอะไรมันจะเท่ขนาดนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นไอเทมถาวรฟรีๆไปเลยสายฟรีห้ามพลาดนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครชิ้นส่วนท่าทางอะไรเงี้ยโหอย่าลืมเอฟเฟกต์โหแบบชุดแฟชั่นแฟชั่นอ่ะสำหรับคนที่เล่นทั้งหมดห้าตาใช้ตัวละครรีออนนะครับผมก็จะได้นี่เลย นี่ต่างๆเลยก็คือ ในหน้าของรูปอีโมจิอะไรน่ารักน่ารักนะครับผมก็เก็บไว้นะครับผมรูปโปรไฟล์นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับสำหรับคนที่ยังใช้จ่ายไม่หมดนะครับผมก็คือว่าลอยกระทงวันเพ็ญเอ่อ dealer เด็ดเด็ดครึ่งราคานะครับผมอันนี้ดีนะอันนี้ดีนะบอกเลยอยากได้ไหนก็เอานะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดละพันสี่อ่ะซื้อเพชรเดียวโอ้โหดูดิ พี่ไม่อยากจะเอานิ้วชี้ของพี่กดลงไปที่ของเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเด้งเข้าคลังอะน้องๆ พี่เครียดพี่เครียดเหลือเกินเครียดบ้าอะไรของฟรีก็ฟาดไปดิหนึ่งเพชรก็เหมือนฟรีปะล่ะไปเก็บตามแท่งก็ได้แล้ว เออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมชิวๆอย่าลืมไปเล่นกันนะสอนเล่นนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นไอเทมถาวรฟรีๆที่สอนรับหมดเลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วย เจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับคนที่อยากสุ่มก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก่อนแล้วก็จะโชคดีนะครับผม ตัดสินใจได้ง่ายๆ เจอกันครับ